กราบสวัสดีท่านผู้ชม สนธิญาณชัดครบจบจริง ท่านผู้ชม อานนท์สนธิญาณสถานภพ ท่านผู้ชม วอทรี ออฟเซิร์ฟ กับท่านนาวากาศเอกสำริดทองอิน และ ธรรมะธรรมโมโง่กันอยู่ได้นะครับสี่รายการที่ผมเผยแพร่ทางสนธิญาณ story นะครับแต่ละรายการแต่ละคลิปบางครั้งก็มีคนดูเป็นล้านหลายแสนหรือระดับหลายหมื่น ก็มี กราบขอบพระคุณด้วย หัวใจที่ท่านได้ติดตาม ในการทำอาชีพสื่อของผมซึ่งเป็นอาชีพที่ผมภาคภูมิใจ เป็นอาชีพที่ผม รู้สึกได้ถึงเกียรติภูมิ และ การที่ได้รับการตอบรับจากท่านผู้ชมอย่างเป็นรูปธรรมไม่ว่าจะเป็นการร่วมทำบุญสร้างตึกสงฆ์อาพาธนะครับจนสำเร็จด้วยวงเงินสามร้อยกว่าล้านตอนนี้พระสงฆ์ได้เข้ารับบริการแล้ว หรือได้บริจาคให้กับสถาบันทิศทางไทย หรือช่วยซื้อของเพื่อช่วยสถาบันทิศทางไทย นั่นเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจในการทำหน้าที่สื่อของผมผมใจเต้นระทึกมาหนึ่งเดือนนี่พูดแบบ ลูกผู้ชายครับ ว่า หลังจากได้รับ หมายศาลให้ไปฟัง คำสั่ง คำพิพากษาของศาลฎีกาในวันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ มันใจต้องเต้นระทึกเป็น ธรรมดา ในฐานะของ ลูกผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าในฐานะประธานของสถาบันทิศทางไทย มีน้องมีเพื่อนผู้ร่วมงานอยู่ หกสิบ เจ็ดสิบ ชีวิต นะ ลูกสาวสองคนซึ่งเขาก็มีธุรกิจที่จะต้องหา คำปรึกษาจะต้องขอคำปรึกษานะครับ แล้วก็ ธุรกิจของลูกสาวก็มีพนักงานอีก หก เจ็ดสิบ ชีวิตนะครับแน่นอนครับ อีกความระทึกนั้นถ้าหากว่า ผม ไม่ได้อยู่ มีส่วนร่วมในการช่วยงาน ก็อาจจะทำให้เกิดอาการ สะดุดได้บ้าง นะครับ คดี การชุมนุมของกปปสเนี่ยผมทวนให้ท่านผู้ชมได้ รับทราบและเข้าใจนะครับ ผมเป็นคนที่ถูกจับคนแรก นะครับ ตอนถูกจับคนแรกเนี่ยนะครับเขาจับข้อหาขัดขวางพรกฉุกเฉิน เหตุผลง่ายๆที่ถูกจับหนึ่งชีวิตผม ง่ายๆ ไปไหนมาไหนคนเดียว ไม่เคยมีกาดไม่มีคนดูแล ไม่ได้หมายความว่าคนที่เขามีกาดมีคนดูแลดีหรือไม่ดีนะครับแต่ผมเป็นคนที่ชอบ เรียบง่าย นะครับแล้วก็มั่นใจ นะครับในการที่จะเดินไปใน ภารกิจหน้าที่งานที่ผมทำว่าไม่เคยเบียดเบียนใครไม่ว่าในทางส่วนตัวหรือส่วนรวมหรือประเทศชาติโดนจับเสร็จนะครับ ไป ถูกกักบริเวณอย่าเรียกว่าไปขังเลยครับที่ ค่ายตชด.ปทุมธานีนะครับ หลังจากนั้นเจ็ดวัน นะ ดี เอส ไอ โดยคุณธริศเพ็งดิต ยื่นฟ้องผมด้วยเอกสารประมาณ เจ็ดหมื่น หน้า อย่างรวดเร็ว กะว่าจะต้อง เอาให้ผมตายให้ได้นะครับ ไม่เพียงเท่านั้น จับผมวันนั้น รุ่งขึ้นตอนเช้าอีกวันนึงส่งตำรวจไปบุกบ้านผมยังไม่สว่างการบุกรุกครั้งนั้นนะครับ ท่านผู้ชม ของตำรวจผมบอกได้ผิดกฎหมาย ผมมีกล้องวงจรปิดอยู่ สี่ห้า ตัวหน้าบ้าน ผม ไม่เคยเอาเรื่องตำรวจเหล่านั้น นะครับ ไม่เคยไปย้อนรอยไม่เคยที่จะไป ร้องเรียนหรือดำเนินคดีเหตุผล เพราะผมถือว่านี่เป็นเรื่องการเมืองเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับปฏิบัติเขาไม่รู้เรื่องเขาทำตามคำสั่ง ของนักการเมืองที่มีอำนาจและต้องการ เล่นงานผม นะครับ ก็ ว่ากันไปนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตผม หลังจากนั้นนะครับ ศาลก็ได้พิจารณานะครับ ยกฟ้อง ในศาลชั้นต้นคือศาลอาญา แล้วก็จนมาถึงศาลอุทธรณ์นะครับในชุดผมเนี่ย มีผู้ต้องหาอยู่สี่คนมีผมนะครับ สกลธีพัทยกุลหรือจ้ำอาจารย์สมบัติ แล้วก็อาจารย์เสรี สามท่านนั้นในสำนวนเนี่ยนะครับดูไม่หนักหนาสาสากันสำนวนผมเนี่ยก็ ดูหนักอยู่สักหน่อย ดังนั้นเมื่อถึงชั้นศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับซึ่งถาม ท่านก็ ยกฟ้องเหมือนกับศาลชั้นต้นแต่ผมเนี่ย ปรากฏว่าศาลอุทธรณ์ สั่งจำคุกหนึ่งปีลดเหลือแปดเดือนแล้วก็ปรับ สามหมื่น บาท นะครับ ดังนั้นเมื่อศาลฎีกานะครับ เรียกไป ฟังคำพิพากษา ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ธรรมดาครับ จะบอกว่าจะใจแข็งใจแกร่งขนาดไหนมันก็ต้องเต้นระทึกจากปรากฏการณ์ที่ผมได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบไปแล้ว แต่ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับ ผมจะเรียนแบบนี้หนึ่ง ผมกล้าพูดว่าไม่ว่าผมทำความดีอะไรผมไม่เคยประกาศ ผมไม่เคยไปโพสต์ไม่เคยไปบอกว่าผมทำโน่นทำนี่มีคุณค่าอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ มีเรื่องของตึกสงฆ์อาพาธที่ต้องประกาศเพราะต้องการแรงสนับสนุน สำหรับ ท่านผู้ชมที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลกัน นะครับเท่านั้น ท่านผู้ชมดูได้ผมไม่เคยโพสต์เรื่องส่วนตัวจะมีก็เล่นกีตาร์นะครับอ่ะ ไอ้นี่เป็นเรื่องส่วนตัวถ่ายรูปกับหมา อันอื่นไม่เคยทำเพราะผมมีหลักการอยู่อัน และผมเชื่อในหลักการอันนี้ก็คือการปิดทอง หลังพระทำอะไรไปไม่จำเป็นจะต้องประกาศไม่จำเป็นต้องให้คนรู้หรือคนไม่ความสำคัญเพราะ ท่านผู้ชมที่เจอผมทักทายผมท่านจะเห็นเลยว่า ผมไปคนเดียวเสมอ ยกเว้นบางทีอาจจะมีน้องที่เขาช่วยขับรถไปด้วยหนึ่งคนก็นั่นไปช่วยหิ้วของไปช่วยกันซื้อของ เป็นแบบนั้น นะครับ ดังนั้น วันนี้เนี่ยนะครับ ต้องถือว่าผม ได้ยกภาระออกจากอก ด้วยความเมตตาของศาล ไอ้นี่ต้องกราบพระคุณศาลจริงๆการที่ท่านลำดับนะครับคดีต่างๆที่ผมทำ ว่ามีความผิดนะครับ ถึงวันนี้ จะไปเสร็จก็ไม่ได้เพราะคำพิพากษาออกมาแล้ว อย่างนั้นนะครับ แต่ นะครับ สิ่งที่ท่านรอลงอาญาให้ผมเนี่ยผมอยากจะมาถ่ายทอดความรู้สึกให้ท่านผู้ชมได้รับทราบที่ผมได้เกริ่น ถึงชีวิตในการทำงานสื่อของผมมา สี่สิบ ปีเต็ม ผมทำมาหมดครับตั้งแต่เริ่มต้นหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ วิทยุ กลับมาโทรทัศน์ กลับมาโซเชียลมีเดีย ทั้ง สี่สิบ ปีนะครับ มีน้องๆที่ทำงานอยู่ในวงการข่าว เป็นคนที่เคยทำงานผมเป็นพันคน อันนี้เรื่องจริง นะครับ ผ่านชีวิตการทำงาน มาอย่างยาวนาน และคุณค่านั้นแหละครับ คือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจและเมื่อมาฟังคำพิพากษาในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมยิ่งภาคภูมิใจแล้วก็กราบขอบพระคุณศาล ท่านก็บอกว่าความผิดผมนะครับไม่ได้พกอาวุธ นะไม่ได้ก่อเหตุให้ใครบาดเจ็บล้มตายหรือก่อความรุนแรงใดๆนะครับ นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับ คำพิพากษา จำคุกแปดเดือน ก็เหมาะสม แต่ แปดเดือนนั้น ถ้าเอาผมไปขังไว้เนี่ยนะครับรอลงอาญา ให้ผมมาทำหน้าที่ สื่อมวลชนให้เกิดกับประโยชน์ประเทศชาติต่อไป จะดีกว่า นี่แหละครับเป็นคำที่ผมกราบขอบพระคุณศาล และเป็นคำที่กราบขอบพระคุณจากหัวใจจริงๆครับที่ท่านเห็นคุณค่าในการทำงานสื่อของผมตลอด สี่สิบ ปี ที่ผ่านมา และนี่คือคำยืนยันนะครับ จากหัวใจของสนธิญาณนะครับ ว่าจะทำหน้าที่นี้ไป จนกว่าวันหนึ่ง อ่ะ จนกว่าวันหนึ่ง ที่ จิตของผมสลัดหลุดพ้น โดยเด็ดขาด จาก อุปทาน ในการยึดมั่นความเป็นตัวตน ผมยี่สิบ แปดปี ที่ผมปฏิบัติธรรมมา ผมมีความก้าวหน้ามาตามลำดับ อยากจะหยุดนะครับ อยากจะวางทั้งหมด แต่ ไม่ว่าจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ถึงผมอายุมากแล้วยังมีผู้หลักผู้ใหญ่กว่าผมที่ให้กำลังใจบอกว่าขอให้ช่วยชาติต่อไปนะครับจากเพื่อนฝูงนะพี่น้องผองเพื่อนทั้งหลายนะครับ ที่บอกว่า พี่ต้อยอย่าเพิ่งวางความจริงเนี่ยผมจะ วางทุกอย่างตั้งแต่ปีพอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกนะครับแต่ บรรดา ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่มาพูดว่าให้ดูการ เจริญเติบโตของพรรคอนาคตใหม่นะ แล้วก็ฟังคนมาเยอะแล้วมีแต่สนธิญาณเนี่ยเข้าใจเพราะสนธิญาณก็เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เคยเข้าโรงเรียนการเมืองทำงานทางการเมืองอ่านทางพวกนี้ขาด นะคนส่วนใหญ่ มักจะไม่เข้าใจ ในเรื่องเชิงยุทธศาสตร์และเชิงยุทธวิธีในการเคลื่อนไหวมวลชนอ่ะ ก็อยู่มา ทำมาเนี่ยแหละครับ อีกห้าปี และก็ ถูกศาลตัดสินในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับด้วย การรอลงอาญาที่สนธิญาณภาคภูมิใจในอาชีพสื่อ ผมขอกราบเรียนกับทุกท่านนะครับยืนยัน ว่า ผมจะไม่ทำให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ผิดหวังอย่างแน่นอนกราบขอบพระคุณครับ